สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรถกระบะในประเทศไทย ในเดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ขายดีที่สุดของประเทศไทยเดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่หลายๆท่านเนี่ยพยายามจะหารถมาใช้กันนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ย ก็เป็นช่วงก่อนสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็คือซื้อช่วงเดือนมีนาก็จะไปใช้ช่วงสงกรานต์ยอดขายก็เลยเยอะมากๆนะครับ วันนี้จะพามาดูเป็นยอดขายนะครับ ต้องบอกว่ามีเจ้าที่ขายดีแบบดีมากๆก็คือ Isuzu นะฮะ พามาดูทางด้านของ Isuzu ก่อนทำยอดขายมหัศจรรย์เลยนะครับ อยู่ที่ 18,377 คัน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นยอดขายแบบโอ้โห new high ของ Dmax เลยนะครับ ปกติแล้วนะครับยอดขายเขาจะเกินหมื่นทุกเดือนอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Dmax เนี่ยแต่ว่าเดือนนี้นะฮะเกือบ 20,000 คันเลยนะครับโอ้โห 18,000 ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆสำหรับ Isuzu Dmax ช่วงต้นปีนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูทางด้านของ Dmax นะครับยอดขายในช่วงเดียวกันนี่แหละก็คือมีนาคมของปีที่แล้วนะครับเปรียบเทียบกันดู ของปีที่แล้วเนี่ยมีนาคม Dmax นะครับอยู่ที่ 13,900 กับอีก 9 คัน เมื่อเปรียบเทียบนะครับว่า 13,000 นะฮะกับ 18,000 เนี่ยโอ้โหมากขึ้นถึง 5,000 คันเลยนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าทางด้านของ Isuzu Dmax เนี่ยปีนี้น่าจะเป็นปีที่สุดยอดที่สุดอีกปีหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของยอดขายแล้วก็มียอดจองต่างๆนะครับในช่วงงานมอเตอร์โชว์ มาด้วยนะครับก็คาดว่ายอดขายเนี่ยยอดส่งมอบก็จะมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้พามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าขายดีโอ้โหแบบสุดๆเหมือนกันนะครับก็คือ Toyota Hilux REVO Toyota Hilux REVO นะครับทำยอดขายนะฮะอยู่ที่ 16,385 คัน Toyota Hilux REVO นะครับโอ้โหขาย 16,000 นะฮะอันนี้ต้องบอกว่านี่ขนาดเป็นเบอร์ 2 ตลาดกระบะบ้านเรานะครับโอ้โหบ้านเรานี่ขายกระบะดีจริงๆREVO เองนะครับทำยอดขายได้อยู่ที่ระดับ 16,000 เนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็น new high เหมือนกันนะครับในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันนะฮะในปี 64 นะครับมีนา 64 เนี่ยก็อยู่ที่ 11,855 คันนะครับก็ต้องบอกว่าเยอะขึ้นแบบอย่างมหาศาลเลยนะครับ แต่ทางด้านของรถยนต์นะฮะในบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงค่อนข้างจะผ่อนคลายนะครับมาตรการของโควิดนะครับเพราะก่อนหน้านี้สงกรานต์ก็มีการยกเลิกกันในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับแต่ปีนี้ก็พิเศษหน่อยนะฮะก็ไปมาหาสู่กันได้รถก็เลยขายดี เดี๋ยวพามาดูทางด้านของยี่ห้ออื่นมั่งนะครับไล่เรียงจากที่เจ้าที่อาจจะมียอดขายน้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะครับเริ่มต้นจาก Mazda BT50 นะฮะยอดขายที่ 352 คัน Mazda BT50 นะครับปีนี้ต้องบอกว่าก็ยังไม่ถึงขั้นว่าร้อนแรงมากมายนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ารูปร่างหน้าตานะฮะอย่างที่เราทราบกันดีว่าเขาเป็นฝาแฝดกับ Isuzu Dmax นะครับก็เลยมีหลายท่านนะเนาะที่อาจจะเลือกไปซื้อทางด้านของ Isuzu ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางด้านของ BT50 เองนะฮะรูปร่างหน้าตานะครับก็แตกต่างก็ค่อนข้างมากนะครับก็อยู่ที่มุมมองของใครของมันนะครับว่าคันไหนใครมองว่าใครสวยกว่ากันนะครับแต่ว่าอื่นๆรูปร่างหน้าตานะฮะเรื่องของสมรรถนะเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะก็อยู่ที่ว่าใครชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนั่นเองนะครับทีนี้พามาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็เป็น MG Extender MG Extender นะครับทำยอดขายได้ที่324 คัน MG Extender นะครับตอนนี้ยอดขายของเขานะครับก็เริ่มจะมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณนี้แหละครับที่หลักร้อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ MG Extender นะครับเข้ามาในตลาดบ้านเราใหม่ๆเนี่ยยอดขายเขายังต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยดีละต่ำกว่าร้อยนะครับแต่ตอนนี้นะฮะณปัจจุบันเนี่ย MG Extender เองนะครับทั้งโปรโมชั่นต่างๆนะครับแล้วก็การยอมรับในแบรนด์นะครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้โปรโมชั่นเยอะจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของ MG Extender ทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็เป็น Nissan Navara Nissan Navara มียอดขายที่ 794 คัน Nissan Navara นะครับตอนนี้ยอดขายเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงก่อนๆนะฮะอาจจะบอกว่ายังไม่ถึงขั้นเปรี้ยงป้างนะครับเพราะตอนนี้อยู่ที่ระดับ700 กว่าคันเกือบ800 คันในเดือนมีนาคมนะครับแต่ต้องอธิบายแบบนี้ปกติแล้วนะฮะ Navara เองเนี่ยเขาจะมียอดขายอยู่หลักประมาณพันกว่านะครับเกือบ 2,000 หรือว่าก่อนหน้านั้นอีกสักหน่อยนะฮะก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 2,000 นี่แหละครับแต่ณปัจจุบันนะครับตัวหน้าใหม่นะครับที่เปิดตัวออกมานี้นะครับก็อาจจะ ไม่ถึงขั้นว่าเป็น all new นะฮะทางด้านของตัวยอดขายก็เลยอาจจะไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูเรื่องหน้าตาสมรรถนะต่างๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ดีแบบดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Ford Ranger Ford Ranger นะครับปัจจุบันเนี่ยมียอดขายนะฮะอยู่ที่ 2,095 คัน ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ระบายสต็อกเก่าๆออกนะฮะก็ยอดขายอาจจะไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างมากนะครับแต่ทางด้านของ Ford Ranger นะครับตอนนี้นะปัจจุบันนะฮะเขาได้มีตัวใหม่ล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เอามาขายแบบจริงจังมากมายนะครับก็ต้องรอดูว่าตอนที่เขาเปิดขายนะครับไปที่โชว์รูมต่างๆเนี่ยยอดขายคาดว่าจะสูงแบบสูงมากๆแน่นอนนะครับเพราะ Ford Ranger ตัวใหม่เนี่ยโอ้โหหน้าตานะฮะบอกว่าดุเดือดเผ็ดร้อนมากนะครับเรื่องของสมรรถนะต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะ แล้วก็ทางด้านของตัวแพงที่สุดของเขานะครับก็เป็น Ford Ranger Raptor นะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหตัวราคาเนี่ยไม่แรงนะฮะอยู่ที่ล้านกว่าๆนะฮะล้านไปปลายเกือบ2ล้านเลยแต่หลายๆท่านบอกว่าก็ไม่ถึงกับแพงมากเพราะว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับ Ford Ranger ตัวใหม่นี้นะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมาเลยนะครับ Triton Triton นะครับมียอดขายอยู่ที่นะฮะ 2,466 คัน Mitsubishi Triton นะครับตอนนี้อยู่ที่อันดับ 3 แบบต้องบอกว่าน่าจะยาวๆไปสักระยะแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับก็จะมีทางด้านของตัวตกแต่งที่เป็น Ralliart นะครับแต่ว่าตัวที่จะปรับ Minor Change นะฮะหรือว่าตัวที่จะปรับเป็น All New เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวออกมานะครับแต่ก็คาดว่านะฮะอยู่ตามวงรอบแล้วเนี่ยนะฮะตั้งแต่เปิดตัวมานะฮะนี่ก็หลายปีและทางด้านของ Mitsubishi เองก็อาจจะมีนะฮะแพลนที่จะปรับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเร็วๆนี้ไหมนะครับแต่ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น Ralliart นี้นะฮะก็ถือว่ารูปร่างหน้าตาใช้ได้เลยนะครับถ้าใครแบบที่ชอบลายตกแต่งนะครับเพราะว่าทางด้านของ Triton เองเนี่ยเขาแรงมากๆอยู่แล้วนะครับ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ2นะฮะ Toyota Hilux REVO Toyota Hilux REVO นะครับทำยอดขายได้มากถึง 16,382 คัน Toyota Hilux REVO นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นยอดขาย New High นะฮะสูงแบบสูงมากๆเลยล่ะตั้งแต่เปิดตัวหน้านี้ออกมานะครับ ตอนนี้ทางด้านของฝั่ง Toyota เองนะครับโปรโมชั่นต่างๆก็ถือว่ามีเยอะแบบเยอะมากๆเหมือนกันทั้งเรื่องของดอกเบี้ยนะครับทั้งเรื่องของโปรโมชั่นสนับสนุนการขายต่างๆนะฮะเดี๋ยววันหลังจะพามาดูนะว่าโปรโมชั่นของ Toyota เนี่ยเขามีอะไรมั่ง แต่ Toyota Hilux REVO นะครับตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนี่ก็คือตัวที่ปรับ Minor Change นะครับยังไม่ถึงขั้นปรับ All New นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ กันเรสซิ่ง ยังคาดหวังนะฮะว่าอยากให้มีการปรับ All New นะฮะคิดว่าโหตลาดน่าจะมันกว่านี้แน่นอนแต่ว่าโอ้โหยอดขายระดับ 16,000 อย่างนี้นะฮะถ้าเป็นผมนะก็ยังไม่ปรับหรอกครับของขายได้ก็ขายไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ก็มีข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวงการนะครับรถ EV หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าบ้านเรานะครับว่าทางด้านของ Toyota เองนะฮะเร็วๆนี้ก็อาจจะมีกระบะ EV มาให้พวกเราได้เลือกซื้อกันนะครับนั่นน่าจะเป็นการพลิกโฉมนะครับ วงการยานยนต์บ้านเราไปได้ อย่างมากเลยแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ Isuzu D-Max Isuzu D-Max นะครับทำยอดขายได้ถึง 18,377 คัน ต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่โอ้โหเวอร์วังแบบสุดๆเลยนะครับอันนี้ 18,000 เลยนะฮะคือตั้งแต่กันเรสซิ่งทำรายงานยอดขายมานะฮะต้องบอกว่าปกติแล้วก็อยู่แหมสูงสุดก็ 15,000 นะฮะเอา 16,000 สักนิดสักหน่อยนะอันนี้ 18,000 เลยนะครับโอ้โห Isuzu D-Max เขานี่ขายแรงขายดีไม่แผ่วเลยนะฮะว่าอย่างนั้น ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของรูปร่างหน้าตาเนี่ยเรื่องของการออกแบบหรือว่าห้วงเวลาต่างๆนะครับ D-Max เนี่ยลงตัวหมดเลยนะเพราะตัวเนี้ยตัวใหม่นี่นะครับเป็น All New นะฮะแล้วก็ตัวปรับรูปร่างหน้าตาจริงเขาปรับไอตัวกระจังหน้าใหม่แล้วนะเพิ่งปรับใหม่แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ แต่ดูดีขึ้นนะฮะเอาแค่ลาย Max เนี่ยผมว่าก็ประทับใจแฟนๆของ Dmax มากกว่าตัวเดิมมากแล้วนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของ Isuzu Dmax นะครับตอนนี้ทำยอดขายได้สูงแบบสูงมากๆแล้วก็ทางด้านของโหนี่ยังเหลืออีกหลายเดือนเลยนะตั้งแต่ปลดล็อกโควิดมานะครับทำให้ยอดขายรถยนต์เนี่ยดูท่าว่าจะขายดีแบบดีมากๆนะครับและกลุ่มที่จะขายในประเทศไทยเราเนี่ยยอดขายน่าจะมาโผล่ก็คือทางด้านของ Ford Ranger นะครับ ซึ่งถ้า Ford Ranger ออกมานะฮะยอดขายแบบออกตัวหน้าใหม่มาเต็มๆเนี่ยผมว่าตลาดเนี่ยดุเดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยววันหลังจะพามาไล่เรียงดูนะฮะว่าทางด้านของตัวยอดขายยอดจองต่างๆนะครับทางด้านของรถรุ่นอื่นจะเป็นยังไงนะครับทางด้านของกระบะเดือนมีนาคมก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ